บ้านพักแบบเรียบๆ เท่ๆ เก๋ๆ กลางท้องไร่ท้องนา ในรูปแบบวิถีชีวิตชาวนา แต่มีความเรียบและมีความน่าอยู่ด้วยการออกแบบ ต้องบอกว่าบ้านพักริมท้องนาหรือในสวน หรือในทุ่งนาเป็นวิถีชีวิตอีกวิถีหนึ่ง ที่มีคนอยากไปสร้างบ้านกับบริบทท้องไร่ท้องนา เพื่อดึงความเป็นธรรมชาติเข้ามาสู่บ้านของเราทำให้รู้สึกผ่อนคลาย การออกแบบบ้านหรือการทำบ้านด้วยวัสดุที่ดูกลมกลืนและเป็นธรรมชาติกับท้องไร่ท้องนา ไม่ดูฝ่าฝืนบริบท ดังนั้นบ้านที่ออกแบบมาต้องเป็นบ้านที่ดูทันสมัย ในรูปแบบที่ง่ายๆ ด้วยสไตล์โมเดิร์นหรือหลังคาจั่ว แต่เน้นวัสดุที่เป็นวัสดุท้องถิ่นหรือวัสดุง่ายๆในบริบทของท้องนา เช่นไม้ก็ไม่ได้เป็นไม้ที่มีความเนียบหรือมีความสะอาดมากมาย เป็นไม้ที่มีความเปลือยมีความดิบ ไม่มีการลบมุมลบเหลี่ยมอย่างละเอียด หลังคาที่ใช้ก็ใช้หลังคากระเบื้องลอนคู่ธรรมดาที่มีลักษณะง่ายๆกับวิถีชีวิตง่ายๆ ไม่ต้องมีฝ้าอะไรมากมาย มีเพียงแค่โครงหลังคาไม้ที่เป็นไม้อาจจะเหลือใช้จากการทำไร่ทำนาหรือไม้จากในท้องนามาออกแบบอย่างได้อย่างลงตัว การออกแบบบ้านลักษณะนี้เป็นการออกแบบที่ง่าย